สวัสดีค่ะทุกคน
บอกว่า
เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Waewaew Channel
แม่บอกว่า
วันนี้
บอกว่า ทำอะไร
เอ่อทำอะไรกันอยู่คะ เดี๋ยววัน
ระบายสี
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากเลิกงานเนาะเราจะไป อ่าพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเก็บโปรเจกต์วันเกิดของน้องบิวกิ้นกันนะคะ ก็ ที่ร้าน อ่า Sun Moon Bake นะคะ อยู่ตรงอ่า สถานีรถไฟที่โคราชนะคะค่ะ
แม่มันไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ เจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงร้านแล้ว โอ้โห น่ารักมากเลยนี่นะคะเพื่อนๆดูด้วยกันนะคะ รูปน้องบิวกิ้นมีแต่รูปน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่ Happy Birthday บิวกิ้น ซูมให้ดูเลยค่ะ น่ารักมากอือหือ น่ารักมาก นี่นะคะรูปจากไอเมโอ อ่าอันนี้เป็นรูปของน้องบิวกิ้นกัน น่ารักมาก Happy Birthday ให้ดูทีละรูปเลยนะคะนี่เป็นของไอเมโอ นี่น่าจะเป็นงานประกาศรางวัล น่ารัก ยิ้มมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาชมนะคะ เอาลองข้ามกำแพงก็หล่อมาก ไอเมโอ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เทพบุตรสุดหล่อเขาพูดมากค่ะวันนี้ ภาพเต็มนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็เก็บมาให้ดูด้วยนะคะ ร้าน Sun Moon Bake นะคะ ตรง อ่าหน้าสถานีรถไฟโคราชนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมานะคะ ก็ มาชมกันได้เนาะ เลิกงานหรือว่าวันหยุดก็มาได้นะคะ ร้านน่ารักมากค่ะ สไตล์ออกมินิมอลมินิมอลนิดนึง ขาวๆนะคะ ไว้ๆหล่อมาก แนะนำนะคะ ใครมาพกยาดมมาด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าของที่ร้านนะคะ แล้วก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยเนาะ นี่มีทั้งน้ำ มีทั้งเค้กนะคะ ชอบอะไรก็มา มาอุดหนุนกันนะคะ ก็ อันนี้นะคะ น่าทานมาก อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ ร้านน่ารักมากนะคะ อืม น่ารักมากเลยนะคะ Sun Moon Good นะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เก็บกำลังตามเก็บโปรเจกต์ของ น้องบิวกิ้นนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ